การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีสำโรง เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการผลิตและจำหน่ายน้ำประปาที่มีคุณภาพ อย่างเพียงพอและทั่วถึง โดยคำนึงถึงประโยชน์ และสุขอนามัยของประชาชนในพื้นที่อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยเป็นสำคัญ โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่น ให้บริการผู้ใช้น้ำจำนวนกว่า 3,900 ราย สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 30/1 หมู่ 1 ตำบลคลองตาล จังหวัดสุโขทัย มีการปรับปรุงสำนักงานเพื่อบริการประชาชนให้โปร่งโล่ง อากาศถ่ายเทสะดวกและสะอาด มีการออกแบบพื้นที่ให้สามารถใช้ประโยชน์สูงสุด จัดให้มีพื้นที่รองรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุหรือผู้ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ทั้งยังมีห้องน้ำ ทางลาด ที่จอดรถสำหรับผู้พิการ จุดที่สำคัญหรืออันตรายที่ออกแบบให้เห็นชัดเจน โดยการติดป้ายแจ้งเตือน จัดให้มีแสงสว่างเพียงพอต่อผู้ปฏิบัติงานและลูกค้าที่มาใช้บริการ จัดให้มีจุดพักคอย พักผ่อน พื้นที่สีเขียว ที่จอดรถที่สะดวก และมีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ ออกแบบพื้นที่ให้บริการ ผังงาน ระบบการให้บริการ โดยคำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้ใช้บริการทุกกลุ่มทุกวัย เช่น จัดให้มีป้ายบอกทางทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน มีจุดพักคอยก่อนเข้าใช้บริการ มีระบบคิวเพื่อจัดลำดับแก่ผู้ใช้บริการอย่างเป็นธรรม จัดสรรสิ่งบริการและความสะดวกให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าอยู่เสมอ ด้านคุณภาพบริการ มีส่วนรับเรื่องร้องเรียนท่อแตกท่อรั่ว และปัญหาการใช้น้ำประปา มีระบบติดตามงานแบบเรียลไทม์ ติดตามสถานะข้อร้องเรียนตามมาตรฐาน SLA ด้วยระบบ PWA Smart 1662 มีการใช้ระบบสารสนเทศด้านผู้ใช้น้ำ CIS ทำให้ลดเวลาการชำระค่าน้ำประปาลง มีการจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็ว โดยมิสเตอร์ประปา เร่งแก้ไขปัญหาน้ำประปาแก่ลูกค้าอย่างทันท่วงที สนับสนุนพนักงานร่วมคิดค้นนวัตกรรม ตู้วัดแรงดันออนไลน์ ที่ต่อยอดจากนวัตกรรมแอร์วาลประยุกต์ โดยร่วมกันระดมความคิด ค้นหาไอเดีย จากเว็บไซต์ KMIM ของกปภ. ปัญหาการใช้น้ำเกิดจากแรงดันน้ำไม่เพียงพอในพื้นที่สูง ทำให้น้ำไหลอ่อน ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้น้ำที่อยู่ปลายเส้นท่อ หลังจากติดตั้งแล้ว สามารถตรวจวัดแรงดันได้แบบเรียลไทม์ ปัญหาข้อร้องเรียนจึงลดลงมาก และทราบทันทีที่เกิดแรงดันน้ำอ่อน พนักงานสามารถเข้าตรวจสอบและแก้ไขได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย มีการจัดทำแบบสำรวจความคิดเห็นลูกค้า เพื่อยกระดับการให้บริการเป็นประจำทุกเดือน มีบริการออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน PWA Plus Life และ Line Official Line @PWA Thailand เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ปัจจุบันมีลูกค้าใช้บริการออนไลน์ คิดเป็นสัดส่วน 40.62% ของจำนวนลูกค้าทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเพื่อสังคม เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น โครงการส่งมอบน้ำดื่ม สนับสนุนกิจกรรมของชุมชน รับชำระค่าน้ำประปาถึงบ้านสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีสำโรง พร้อมมุ่งมั่นพัฒนาการบริการลูกค้า ให้ได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ตามแนวทางของศูนย์ราชการสะดวก ในฐานะผู้บริการน้ำประปาคุณภาพ ตามหลักมาตรฐานสากล การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีสำโรง ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาด้านกายภาพ คุณภาพ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวก GECC อย่างต่อเนื่อง เราไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาเพื่อส่งมอบน้ำประปาที่มีคุณภาพ และบริการที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าและประชาชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ตามวิสัยทัศน์ มุ่ง มั่น เพื่อปวงชนสู่ความยั่งยืน